ยังเหลืออีก2ตอนนะคะจากซีรีส์ที่ตอนแรกหญิงคิดว่าจะสอนแค่3ครั้งก็กลายเป็น6ครั้งจนได้นะคะสิ่งที่เราอยากจะได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเนื่องจากว่าเราอยู่บนโลกใบนี้โอกาสที่เราจะเจอกับสิ่งที่ผิดหวังมีอยู่เสมอนะคะพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะไม่เจอสิ่งที่ผิดหวังเลยโอกาสที่จะทำให้เราเจอสิ่งที่ผิดหวังเกิดขึ้นได้เสมอๆแต่ว่าพระคัมภีร์มีไว้เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจเรารวมทั้งชี้ว่าเส้นทางใดที่เราควรจะก้าวเดินไป ตั้งแต่สัปดาห์แรกหญิงบอกว่าถ้าเราผิดหวังประการที่1คือเราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าพระเจ้ามีแผนงานที่ดีเป็นแผนเพื่อสวัสดิภาพให้กับเราและวิธีของพระองค์นั้นต่างจากวิธีของเราความคิดของพระองค์ต่างจากความคิดของเราประการที่2เราจะต้องรู้ว่าเรามีโอกาสที่จะเสียใจได้ไม่ใช่เรื่องผิดที่คริสเตียนจะเศร้า ไม่ใช่เรื่องผิดที่คริสเตียนจะเสียใจดังนั้นอย่าไป กดขี่คนอื่นว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอไม่มีความเชื่อเลยเฮ้ยต้องยินดีสิบางครั้งเรื่องที่เข้ามามันก่อให้เกิดความทุกข์ใจเสียใจดังนั้นเราต้องรับรู้ว่าเราเสียใจได้และพระเจ้าไม่เคยห้ามเราว่าอย่าเสียใจพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงอยู่ใกล้คนที่หัวใจบอบช้ำพระองค์จะทรงช่วยเยียวยารวมทั้งพระองค์ต้องการใช้เราเป็นตัวแทนของพระองค์ด้วยถ้ามีใครเขาเศร้าเสียใจ วิธีที่เราจะให้คำปรึกษาเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่าไปคิดมากเว้ยไปไปไปออกไปกินข้าวกันบางครั้งเขาต้องการคนที่จะรับฟัง และการรับฟังบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องให้ความคิดเห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ บางครั้งคนต้องการเพียงแค่จะรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ และเราสามารถเป็นคนนั้นที่จะนั่งเคียงข้างเขาในยามที่เขากำลังทุกข์ใจ เราไม่ต้องห่วงว่าโอ๊ยทำยังไงดีฉันจะพูดยังไงพูดยังไงดีบอกกับเขาตรงๆไปเลยว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะช่วยยังไงฉันรู้แค่ว่าฉันจะอธิษฐานเผื่อแล้วก็ตอนนี้ฉันจะนั่งเป็นเพื่อนนะเผื่อเธออยากได้เพื่อน ถ้าเธออยากจะพูดอะไรเธอสามารถพูดระบายให้ฉันฟังได้เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าตรงนั้นได้อย่าไป ตีกรอบคนว่าอุ๊ยถ้าเขาเสียใจงั้นพวกเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยช่วงนี้ปล่อยให้เขาใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าบางครั้งเขาต้องการมนุษย์คนหนึ่งที่จะนั่งอยู่ข้างๆเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ประการที่3เมื่อเรารู้แล้วว่าเราสามารถเสียใจได้เราก็ควรที่จะอธิษฐานด้วยนะคะเราจำเป็นที่จะต้อง อธิษฐานแล้วก็ขอว่าพระเจ้าต้องการจะให้เราไปในทิศทางใดดีจากปัญหาตรงนี้พระองค์ต้องการจะชี้นำเราไปอย่างไรและเมื่อพระองค์บอกเรารู้เลยว่าเราไปตามนั้นเพราะว่า วิถีของพระองค์สูงกว่าวิถีของเราความคิดของพระองค์สูงกว่า ความคิดของเรา แม้ว่าคนมากมายในโลกบอกว่าถ้าแบบนี้เราจะต้องจัดการอย่างนี้แต่หลายๆครั้งสังเกตดูถ้าเราอยากเห็นการอัศจรรย์วิธีของพระเจ้ามักจะต่างจากวิธีของคนในโลกมักจะเป็นวิธีที่คนไม่ค่อยเห็นด้วยและถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่และเลือกวิธีแบบนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้ผลแต่เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่นำและเมื่อเราเลือกทำตามทางของพระองค์พระองค์พร้อมจะกระทำการอัศจรรย์เพื่อเกียรติและพระสิริจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวและคนจะงงเพราะโดยปกติถ้าเราจะบอกกับคนชาติอื่นว่าให้ไปเดินรอบกำแพงและตะโกนโห่ร้องกำแพงมันจะพังไหมคะ ไม่พัง แต่วิธีในแบบของพระเจ้าถ้าพระองค์บอกวิธีนี้และเราทำตามมันจะบวกจุดของการอัศจรรย์เข้าไปด้วยกำแพงพังแน่นอนถ้าคุณไปยืนอยู่แค่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคุณยกไม้เท้าขึ้นมามันจะแยกออกไหมคะมันก็ไม่แยกแต่ถ้าทำตามทางของพระเจ้าไม่ได้ทำตามทางของมนุษย์เกียรติจะเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวพอพระองค์บอกว่าให้ยกไม้เท้าขึ้นและ โมเสสยกขึ้นทะเลแดงแหวกทันทีเลย ดังนั้น เมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำในวิธีใดก็แล้วแต่ เราอาจจะมองว่าโอ้ยพระองค์ให้ทำแบบนี้เหรอจริงเหรอพระองค์ แต่เมื่อเราอธิษฐานถามพระองค์เราต้องตระหนักตั้งแต่ข้อแรกเลยว่าทางของพระองค์ไม่ใช่ทางของเราความคิดของพระองค์ก็ไม่ใช่ความคิดในแบบของเราดังนั้นถ้าเราทำตามเราจะได้เจอกับการอัศจรรย์แน่นอนนะคะประการที่4เราบอกไปแล้วคือว่าให้เราต้องตั้งใจฟังด้วยว่าพระองค์ ต้องการที่จะบอกอะไรกับเราเวลาอธิษฐานหาเวลาส่วนตัวปลีกเวลาไปแล้วก็รอคอยพระเจ้าอธิษฐานไปแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นผลทันที แต่ว่าเมื่อเราเพียรรอคอยเราจะได้เห็นคำตอบอย่างแน่นอนพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ชาวฮีบรูไปยืนอยู่ต่อหน้ากำแพงเยริโคพอไปถึงปุ๊บมันจะพังปั๊บ พระองค์บอกให้เขาเดิน แล้ววันแรกเขาก็ไม่เห็นผลวันที่สองเขาก็ยังไม่เห็นผลวันที่สามก็ไม่เห็นผลวันที่สี่ก็ยังไม่เห็นผลเขาจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่เขาต้องมุ่งมั่นที่จะเชื่อว่า พระเจ้าทรงตรัสแล้วพระองค์มีแผนของพระองค์และพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ได้และพระองค์จะทำตามพระสัญญาดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ฉันจะยืนหยัดที่จะเชื่ออย่างนั้นหญิงจำได้ว่าอาจารย์ที่เราเรียนมาด้วยกันท่านสอนอย่างหนึ่งแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่พี่ชาญชิตยึดมั่นในความคิดของเขามาตลอดในใจของเขามาตลอดคือถ้าพระเจ้าบอกว่าพระองค์รักษาเราให้หายแล้วต่อให้ฉันจะเทศนาว่าพระเจ้ารักษาให้หายและฉันยังจะไอไปจนวันตายพระเจ้าไม่เคยผิดฉันจะยืนยันจะเชื่อตามนั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดพระเจ้าบอกว่าฉันมั่งมีแล้วแล้ววินาทีสุดท้ายในชีวิตฉันก็ยังไม่มีอะไรจะกินล้อรถไม่เหลือดอกยางแล้วแต่พระเจ้าไม่ผิด ถ้าฉันไม่ได้รับไม่ใช่ความผิดของพระองค์และพระองค์ไม่เคยมุสาดังนั้นฉันจะเชื่อตามนั้นตลอดไป ดังนั้นถ้าเราจะเพียรรอคอยเราจะได้เห็นผลอย่างแน่นอนและขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าผู้ที่สอนเรารวมทั้งตัวเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ว่าจะต้องป่วยไปเรื่อยๆจนเจียนตายเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่ว่าไม่เหลืออะไรกินแบบที่ขาดมื้อหนึ่งด้วยซ้ำ ที่หญิงเคยเล่าประสบการณ์ว่า เราเคยมีเงินเหลือ100สุดท้ายที่บ้านและสุดท้ายก็เหลือ2บาทเพราะว่าหญิงเอาไป แบ่งให้กับคนอื่นเหลือ2บาทสุดท้ายแต่มื้อถัดไปก็ยังมีกินและมื้อถัดไปก็ยังมีกินยังไม่เคยอดสักมื้อสังเกตได้ว่าก่อนแต่งงานน้ำหนักหญิง40กว่าตอนนี้หญิงเจียนจะ60แล้ว <laughs> ดังนั้นยังไม่เคยอดจริงๆนะคะ ต่อมา ในประการที่5ที่เราจะต้องดูในวันนี้นะคะหลังจากที่เราทำตามลำดับมาแล้วก็คือว่าเราจะต้องหาข้อดี ที่จะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าให้ได้แน่นอนเราอาจจะหาข้อดีจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้แต่เราหาข้อดีในสิ่งที่เรามีอยู่ณขณะนี้เพื่อจะโยกความสนใจของเราไปที่ความดีของพระเจ้า ดูด้วยกันนะคะว่าในสดุดีบทที่118ข้อ24ว่ายังไงสดุดี118ข้อ24นะคะ พระคัมภีร์ได้บอกว่านี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่านี่เรามีนั่นมีนี่เรามีโน่นให้เราชื่นชมยินดีเปรมปรีนี่เรามีพระสัญญาเราจึงควรเปรมปรีพระคัมภีร์บอกนี่คือวันที่พระเจ้าสร้าง แค่เหตุผลนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าสร้างให้คุณหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างวันนี้ให้กับคุณเมื่อคืนนี้คุณก็จะจากโลกนี้ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นวันนี้ถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่นี่คือวันที่พระเจ้าสร้างเอาไว้ให้กับคุณด้วยดังนั้นให้เราเปรมปรีในวันนี้หาข้อดีจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะไม่ได้หาข้อดีจากสถานการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น แต่ให้เราหาข้อดีว่าวันนี้เรามีคนใกล้ตัวที่เขาก็ยังรักเราเขาก็ยังช่วยเหลือเราเขายังเชื่อในตัวเราอยู่เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ รถที่เรามีใช้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารที่เรามีกินขอบคุณที่พระองค์ประทานค่ารถเมล์ให้ขอบคุณที่เมื่อเรามาที่คริสตจักรอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้ง คนที่เจอ เขาไม่ได้ว่าอะไรเราเขาไม่ได้ตำหนิข้อบกพร่องเราเขามีแต่ให้กำลังใจเราเขายิ้มแย้มเขาดูเหมือนจะดีใจที่เขาได้เจอเราและให้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีมือมีเท้ามีปากที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ ต่อให้เราไม่มีอะไรเหลือแล้วพระเจ้าร่างกายนี้ลูกขอพระองค์ทรงใช้ด้วย ลูกมีชีวิตนี้เพื่อที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นวันนี้พระองค์ต้องการให้ลูกเป็นพระพรกับใครพระองค์อาจจะบอกว่าให้เดินไปหาคนนี้แล้วก็บอกเขาว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับดีใจที่ได้เจอนั่นคือพระพรแล้วเพราะบางคนเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะเป็นที่ต้อนรับของใครดังนั้นเมื่อเราไปกล่าวต้อนรับเขาแล้วบอกให้เขารู้ว่าเราดีใจที่เราได้เจอเขานะสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง การทักทายถามไถ่ก็เป็นพระพรได้เท่าที่เรามีเราขอบคุณพระเจ้าเลยว่าพระเจ้าตอนนี้ลูกยังมีชีวิตอยู่ลูกยังมีลมหายใจอยู่ดังนั้นเท่าที่มีขอพระองค์ใช้ด้วยและให้เราขอบคุณพระเจ้าว่าลืมตามา เรายังไม่ความจำเสื่อมดังนั้นเรายังจำได้ว่าเรามีพระเจ้า พระเจ้ายังอยู่กับเราอยู่และถ้าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งหญิงเชื่อว่าไม่เกิดขึ้นกับเราเลยแม้แต่คนเดียวสมมุติเล่นๆนะคะว่านายกตื่นขึ้นมาแล้วความจำเสื่อม เขาจำไม่ได้ว่ามีพระเจ้าในชีวิต เมื่อเขาจากโลกนี้ไปพระเจ้าก็ยังให้เขาเข้าสวรรค์อยู่ดีและแต่ละวันที่เขาใช้ชีวิตพระเจ้าก็ยังจะหาสิ่งดีๆมอบให้กับเขาอยู่ดีเพราะพระเจ้าของเราคือความรักพระเจ้าของเรานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความกรุณาดังนั้นยังไงยังไงเรามีเรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้าได้เสมอเปลี่ยนจุดสนใจของเราซะอย่าไปจดจ่ออยู่แค่ว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะต้องออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนคนนั้นก็บอกอย่างนี้อ่านดูแล้วมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนความสนใจตัวเอง หันไปทำอย่างอื่น หันไปสรรเสริญพระเจ้าหันไปขอบคุณพระองค์หาข้อดีจากที่เรามีในชีวิตนี้ที่เรามีพระองค์และเราเริ่มสรรเสริญเราจะได้ จดจ่ออย่างถูกจุดนะคะในหนังสือเอเฟซัสบทที่5นะคะข้อ19และข้อ20เอเฟซัสบทที่5ข้อ19และข้อ20นะคะจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราพระคัมภีร์บอกให้เราได้กล่าวคำสดุดีให้เราได้ร้องเป็นเพลงนมัสการ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นนักร้องที่เพราะขนาดไหน จริงๆในภาษาอังกฤษบอกด้วยนะคะใน อีกข้อพระคัมภีร์หนึ่งบอกว่า make a joyful noise to the Lord คำว่า noise ภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ noise แปลว่าเสียง ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเพราะการที่หญิงเอามือทุบโต๊ะมันก็คือ noise แล้ว ถ้าหญิงเอามือไป เคาะอะไรก็แล้วแต่เอารองเท้าเคาะกับพื้นมันก็คือ noise นี่คือ noise เพราะไหมตรงคีย์ไหมไม่แต่พระคัมภีร์บอกว่า make a joyful noise คือเปล่งเสียงชื่นบานก็ฉันจะชื่นบานของฉันอย่างนี้แหละใครว่าผิดคีย์ช่างมัน หาเรื่องที่จะสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าให้ได้อยู่เสมอ ยกความสนใจของเราจากปัญหาเพราะอะไรคะเราอธิษฐานและเรามอบภาระให้กับพระองค์ไปแล้ว ถ้าเราจะมานั่งคิดต่อแสดงว่าเราดึงกลับมาจากพระองค์เรามอบให้กับพระองค์ไปแล้วตอนนี้ฉันคิดเรื่องอื่นแล้วเพราะอันนั้นอยู่ในมือของพระเจ้าพระองค์จัดการแน่นอนและฉันรู้ว่าพระองค์มีความสามารถมากกว่าฉัน ดังนั้นถ้าฉันมอบให้พระองค์ไปแล้วฉันไม่ดึงคืนมาถ้าหญิงเอาจานให้เรเนียไปล้างและหญิงไปดึงคืนมาแล้วมานั่งมอง จานมันจะไม่ถูกล้างเลยถ้ายื่นไปแล้วก็คือยื่นไป ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว ถูกไหมคะดังนั้นอะไรที่เรามอบให้กับพระเจ้าไปแล้ววางไว้ที่พระองค์และหันไปทำอย่างอื่นได้แล้วหันไปสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ แล้วก็หาเวลาถ้าไม่รู้จะขอบคุณอะไรจริงๆเพราะว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดเริ่มต้นและยังขมุกขมัวมากไม่รู้จะขอบคุณได้ยังไงว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ทั้งๆที่ลึกๆแล้วแอบคิดว่าฉันอยากจะจบชีวิตไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วงั้นก็สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาพระองค์ทรงเหมือนเดิมพระองค์ไม่มุสาลูกขอบคุณพระองค์ที่ขอบคุณแทนโมเสสไปเลยขอบคุณที่พระองค์แหวกทะเลแดงให้โมเสสขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานบุตรให้กับอับราฮัมเขาอุตส่าห์เฝ้ารอคอยมานานขอบคุณพระองค์ที่ทรงปกป้องดาเนียลไม่ให้เขาถูกสิง เขมือบพอคุณขอบคุณไปเรื่อยๆคุณจะได้เห็นว่าพระเจ้าของคุณยิ่งใหญ่และทำแต่การอัศจรรย์และคุณปัญหาที่คุณเจอ เล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับสิ่งเหล่านั้นปัญหาที่คุณกำลังเผชิญแล้วมันทำให้คุณผิดหวังอยู่พระเจ้าสามารถที่จะแก้ไขและนำทางคุณไปสู่ชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ได้ด้วยวิธีง่ายๆของพระองค์เองเพียงแค่เราเชื่อฟังพระองค์เพียงแค่เรารักษาจิตหัวใจของเรา หญิงเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือว่าทำไมพระคัมภีร์สอนเราว่าอย่าทุกข์ร้อนอย่ากระวนกระวายเพราะเราคิดว่าความทุกข์ร้อนกระวนกระวายมันอยู่แค่ในหัวมันอยู่แค่การหนักอกหนักใจแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของหญิงหลายปี กังวลทุกข์ร้อนเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเมื่อเขาปรึกษามาเราก็เครียดแทนเขาเขาปรึกษาเสร็จเขาแฮปปี้ไปสรรเสริญพระเจ้า หญิงมานั่งเครียดแทนเขาว่าเขาจะเป็นยังไงต่อผลที่ตามมาคือ ภูมิคุ้มกันของตัวเองเริ่มทำลายตัวเอง เลยเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าบอกอย่าทุกข์ร้อนอย่ากระวนกระวายเพราะว่าร่างกายของมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับมือกับความเครียด พอมันเครียดปุ๊บมันกัดกินตัวมันเองค่ะ ต้องมานั่งฟื้นสภาพจิตใจตัวเองใหม่และเมื่อฟื้นสภาพจิตใจตัวเองใหม่แล้วก็ต้องคอยบอกกับตัวเองเสมอว่า ละไว้ที่พระเจ้ายิ้มแย้มให้เราสรรเสริญพระองค์ไปและร่างกายมันก็จะฟื้นขึ้นมาเพราะพระคัมภีร์บอกว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อเรารักษาหัวใจของเราให้ร่าเริงสุขภาพร่างกายของเราก็จะดีขึ้นไปด้วยนี่เป็นความห่วงใยจากพระเจ้าและเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่เราผิดหวังเราไม่ได้ดังใจทำตามขั้นตอนนี้และสัปดาห์หน้ามาดูว่าสุดท้ายแล้วเราจะลงเอยยังไงแต่อย่างน้อยที่สุด5ขั้นตอนมาแล้วมันน่าจะช่วยผ่อนคลายหลายๆคนไปจากความผิดหวังความเสียใจไปได้บ้างแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อด้วยกันค่ะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ลูกขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงสอนให้เราได้สรรเสริญได้สดุดีได้ขอบคุณพระองค์อยู่เสมอสำหรับสิ่งสารพัดที่เรามีอยู่ในชีวิตแล้วขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเรารู้ว่าพระองค์มีแผนงานที่ดีและเราสามารถที่จะละความกระวนกระวายและเชื่อและวางใจและเลือกเส้นทางของพระองค์ได้เราก็สามารถที่จะ ปรับจุดสนใจของเราจากที่เราเคยเพ่งอยู่ที่ปัญหามาเพ่งถึงความดีงามและความรักที่พระองค์มีให้กับเราและเมื่อเราทำอย่างนั้นเราเชื่อว่าพระองค์จะได้รับการถวายพระเกียรติอย่างมากและเมื่อเราได้ละความกระวนกระวายและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามทางของพระองค์เราไม่มีวันพลาดเราจะสามารถได้รับการทรงนำอย่างชัดเจนจากพระองค์และเราจะออกจากความทุกข์และปัญหาของเราได้อย่างอัศจรรย์และพระเกียรติจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมนเอเมนขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเตรียมนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ